สวท.สุราษฎร์ธานีนะครับเปิดโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมเครือข่ายประชาสัมพันธ์และสร้างภาพลักษณ์องค์กรในโอกาสครบรอบการก่อตั้งสวท.สุราษฎร์ธานีปีที่ 69 ครับ เมื่อวานนี้ครับที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนางสิริพรศรีสุวรรณผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของสถานีนะครับพร้อมเครือข่ายผู้ผลิตรายการส่วนราชการภายนอกสมาชิกชมรมเพื่อนสวท.สุราษฎร์ธานีและผู้ฟังรายการทางสวท.จาก 19 อำเภอร่วมทำบุญเลี้ยงพระนะครับเนื่องในโอกาสครบรอบการก่อตั้งสวท.สุราษฎร์ธานีปีที่ 69 และเปิดโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมเครือข่ายประชาสัมพันธ์และสร้างภาพลักษณ์องค์กรในโอกาสครบรอบการก่อตั้งสวท.สุราษฎร์ธานีปีที่ 69 กิจกรรมสานสัมพันธ์เครือข่ายสวท.สื่ออย่างไรโดนใจผู้ฟังยุคโซเชียลมีเดียโดยนางพิชยาเมืองเนาอดีตรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ดร.ธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 5 ครับ
ซึ่งสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดดำเนินการส่งกระจายเสียงของกรมประชาสัมพันธ์แห่งแรกในภูมิภาค เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2498 ที่ทำการประชาสัมพันธ์ภาคจังหวัดสุราษฎร์ธานี ถนนดอนนก ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งมีชื่อเรียกในตอนนั้นนะคะว่าสถานีวิทยุกระจายเสียงประชาสัมพันธ์ภาคใต้ปัจจุบันทำหน้าที่ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร มอบความรู้คู่ความสุขให้กับผู้ฟัง และยังเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของประชาชน สวท.สุราษฎร์ธานีมีภารกิจในการส่งกระจายเสียงในระบบ FM 89.75 เมกะเฮิรตซ์และ 95.5 เมกะเฮิรตซ์วันละ 19 ชั่วโมง เพื่อกลุ่มเป้าหมายผู้ฟังในเขตบริการจังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้ง 19 อำเภอ เราฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ครับครบรอบ 69 ปีย่างปีที่ 70 ของสวท.สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ที่ผ่านมาถือว่าเป็นหน่วยสื่อหน่วยหนึ่งที่อยู่กู้สุราษฎร์ธานีมายาวนาน แล้วก็ได้สร้างคุณประโยชน์ที่ดีให้กับ สังคมที่นี่นะครับเป็นที่ประจักษ์ฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราได้นำมาเป็นแนวคิดว่าต่อไปนี้เราต้องทำให้รักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ แล้วก็ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนต่อไป สิ่งที่จะต้องดำเนินการ ผมว่าเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการณวันนี้สังคมเปลี่ยนแปลงทั้งเชิงสังคมเทคโนโลยี การรับรู้ข่าวสารต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พวกเราจะต้องทำคือเราต้องติดตามตื่นตัวนะครับ รับรู้การเปลี่ยนแปลงนั้นๆนะครับ แล้วก็นำมาปรับใช้ในการทำงานให้มีประสิทธิภาพให้เกิดประโยชน์นะครับ
นะคะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับ พี่ๆน้องๆชาวสวททุกท่านนะคะแล้วก็ชื่นชมที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยสวทก็เป็นสื่อหนึ่งในการที่เป็นที่พึ่งพิงนะคะของพี่น้องประชาชนนะคะเวลาที่เกิดภัยพิบัติต่างๆก็ได้สวทนี่แหละในการที่จะช่วยในการที่จะเป็นสื่อกลางในการจะส่งผ่านความเดือดร้อนหรือว่าความต้องการต่างๆนะคะไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบทบาทเนี่ยพี่ชื่นชมมากแล้วก็อยากที่จะให้สวทในปีที่70หรือปีที่ต่อไปเนี่ยก็ยังคงบทบาท ดังกล่าวนะคะอย่างต่อเนื่องตลอดไปค่ะแล้วก็ให้สวทเป็นที่รักของชาวสุราษฎร์ธานีตลอดไปนะคะ
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับสวทสุราษฎร์ธานีปีนี้ปีที่
ครับ
69 ขอให้มีปีต่อไปที่มั่นคงแล้วก็โด่งดังไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ครับ